เดี๋ยวเรามาดูเบาะนวดกันนะครับ ตัวนี้พ่อค้าก็เปลี่ยนอะแดปเตอร์มาสามสามารถเสียบไฟบ้านเราได้เลยนะครับ ตัวนี้มันก็จะมีเป็นระบบ เป็นนวดลูกกลิ้งนะครับ ก็คือนวดทั้งหลังครึ่งบนครึ่งล่าง แล้วก็เป็นระบบ เป็นฮีเตอร์ครับ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ ตัวนี้เราก็กด ทีนะครับ นี่ครับ ครับลูกกลิ้งเขาก็จะหมุนนะครับ ถ้าเราเพิ่มเป็นระบบฮีเตอร์นะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเรากดตัวสั่นนะครับ มันจะมันจะสั่นตรงตรงที่เรานั่งนะครับ ตรงนี้นะครับ จะมีจุดสั่นทั้งหมดสองจุดนะครับ สองจุดนะครับ ใช่สองจุดนะครับ แล้วก็ ปรับระดับ สั่นความแรงได้สามระดับนะครับ นะครับ นี่ครับเดี๋ยวดูดูที่มือผมนะครับมันจะสั่น นะครับเนี่ย ดูที่มือผมก็จะสั่น นี่ก็ได้ครับ นะครับนี่ครับมันก็จะสั่นนะครับ ถ้าเราปิดก็ มันก็จะหยุด ตัวนี้มันก็ จะหมุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ เรามาดูสภาพนะครับ จะมีรอยตรงนี้หน่อยนะครับรอยพวกนี้นะครับ ลองดูสภาพนะครับ ดูนะครับ สภาพก็โอเคนะครับ มีตรงนี้หน่อยนึงนะครับเป็นรอย เป็นรอยนิดนึงนะครับ นะครับ ภาพโดยรวมก็โอเคนะครับ เขาก็จะหมุนขึ้นลงขึ้นลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็อยู่ที่เราเลือกใช้งานนะครับ ถ้าเราเลือกเอา ครึ่งล่างเงี้ย เขาก็จะลงมาครึ่งล่างนะครับ เขาก็จะอยู่แค่ช่วงนี้ครับครึ่งล่างถ้าครึ่งบนเขาจะอยู่ช่วงครึ่งบนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ